สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พบกับข่าวสี่ทุ่มกับช่องโชคดีดอน ยูทูบ ครับ สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลหรือว่าสคส แจ้งสี่เรื่องเข้าใจผิดเกี่ยวกับกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลซึ่งมีผลบังคับใช้ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดังรายละเอียดในคลิปนี้นะครับขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากเพจไทยคู่ฟ้าจะแนบลิงก์ข่าวไว้ที่คำอธิบายใต้คลิปครับ เพจไทยคู่ฟ้า สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า ได้ลงข่าวนี้เมื่อเวลา เก้านาฬิกาหัวข้อข่าวสคสแจ้งสี่เรื่องเข้าใจผิดเกี่ยวกับกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล รายละเอียดครับ สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล ชี้แจงความเข้าใจผิดในโลกโซเชียลมีเดียเกี่ยวกับพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล พศสองห้าหกสอง ในสี่ประเด็นดังนี้ หนึ่ง การถ่ายรูป การถ่ายคลิป ติดคนอื่นโดยไม่เจตนาไม่ผิดกฎหมาย พี ดี พี ดี พี เอ นะครับ หากใช้ในวัตถุประสงค์ หากใช้ในวัตถุประสงค์ส่วนตัวและไม่ก่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้ถูกถ่ายนะครับ อันที่สองรูปทับคลิป ที่ถ่ายติดคนอื่นนั้นสามารถโพสต์ลงในโซเชียลมีเดียได้หาก ใช้เพื่อวัตถุประสงค์ส่วนตัวไม่ใช่ทางการค้าและไม่ใช่สร้างความเสียหายแก่ผู้นั้น สาม การติดกล้องวงจรปิดภายในบ้านไม่จำเป็นต้องมี ไม่จำเป็นต้องมีป้ายแจ้งเตือนหากติดเพื่อป้องกันอาชญากรรมรักษาความปลอดภัยแก่เจ้าของบ้าน สี่ ไม่จำเป็นต้องขอความยินยอมจากเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลในกรณีที่เป็นการทำตามสัญญามีกฎหมายให้อำนาจ ให้ใช้เพื่อชีวิตหรือร่างกายของบุคคลอื่น ใช้เพื่อค้นคว้าวิจัยทางสถิติใช้เพื่อประโยชน์สาธารณะใช้เพื่อปกป้องผลประโยชน์หรือสิทธิของตนเองนะครับทั้งหมดก็เป็นข้อมูลที่เพจไทยคู่ฟ้า ได้ลงข่าวนี้เมื่อ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม หกห้า ท่านผู้ชมก็ไปอ่านเองและไปดูรูปภาพประกอบใน เพจไทยคู่ฟ้าจะแนบลิงก์ไว้ที่คำอธิบายใต้คลิปครับ ข่าวสี่ทุ่มค่ำคืนวันนี้ลาไปก่อนครับขอบคุณทุกคนทุกท่านที่ดูคลิปตั้งแต่ต้นจนจบพบกันใหม่ในวันต่อๆไปและคลิปต่อๆไปครับสวัสดีครับ